พี่น้องเราชาวไทยช่วยกันแปลแก้ไขในคราวสมัยมุนวนรวมสามัคคี รวมสามัคคี แดนไทยเมืองทองเราไม่ต้องกลัวจน
สวัสดีพี่น้องชาวแหลมทองทุกท่าน
โปรดจงนั่งฟังขานบทประพันธ์นิพนธ์
จะขอกล่าวเล่าไขคือตามสมัยมุนหัน
อย่าตำหนิติฉันว่าร้องรำคาญหูคน
ผมมามองเห็นใจพี่น้องไทยทั่วหน้า
ต้องแด่ดินกินน้ำตาในอุรามองมน
ต้องมองหม่นกันจริงไหมฉันร่างกายก็หมดงาม
ความทุกข์มาคุกคามจะเกิดเพราะความยากจน
ต้องกอดเขาเจ้าจุกไปหมดทุกๆครอบครัว
น้ำตานองมองมัวตัวของตัวต้องพึ่งตน
นับตั้งแต่ญี่ปุ่นขึ้นไม่สดชื่นหัวใจ
จะทำมาค้าขายก็ไม่ได้มากผล
บ้านเมืองไม่เรื่องรุ่งเกิดรบพุ่งชิงชัย
อุทกภัยอัคคีภัยไทยเอ้ยไทยแต่ปีปน
ต้องกำสดอดอยากนั่งอาปากเหี่ยวแห้ง
เกิดข้าวยากมาแพงต้องแห้งแล้งฝ่าฝน
ต้องอาวรนอนทุกกุลียุคคลุกคลี
จะไปไหนก็แต่ละทีเดี๋ยวถูกจี้ถูกปล้น
เครื่องอุปโภคบริโภคถึงคราวโลกเฮโล
ต้องกันสดอดโซผอมหัวโตกันทุกคน
ผมมาสงสารแต่คนยากที่หาใส่ปากใส่ท้อง
อกระกำช้ำหนองต้องเดินหิ้วท้องตามถนน
เงินทองก็ไม่มีซ้ำเจ้าหนี้ยังตามหา
ตื่นเช้าจะหลบหน้าจนไม่มีผ้าจะพันตน ช่วยกันแปลแก้ไขในกระสมัย รวมสามัคคี รวมสามัคคี แดนไทยเมืองทองไม่ต้องกลัวจน
เราคนไทยชาติไทยต้องตั้งใจช่วยรัฐ
อย่าทำเป็นคนทวงชาติและลุอำนาจอกุศล
และขูดเลือดขูดเนื้อเอื้อเฟื้อพี่น้องไทย
เราแบ่งปันกันใช้ถึงคราวสมัยหมุนวน
ท่านห้ามปรามโดยรักไม่ให้เรากักสินค้า
ควรปฏิบัติสัจจายังให้เขาว่าเขาบ่น
เป็นวาระวิธีเราสามัคคีกันไว้
เราคนไทยชาติไทยต้องมีหัวใจอดทน
เศรษฐกิจขึ้นสูงช่วยกันพยุงลงให้ต่ำ
ช่วยกันยกช่วยกันหามได้หมดความยากจน
ใครก็ช่วยเราไม่ได้นอกจากไทยจะช่วยชาติ
ช่วยกันปัดช่วยกันกวาดแล้วช่วยกันจัดคิดคน
จงรักกันให้เกลียวกลมมันอบรมใจของเรา
อย่าเห็นเงินเป็นพระเจ้าชาติของเราจะปีปน
โฆษณาชวนเชื่อนี่แหละเป็นเหยื่อแห่งภัย
อย่าไปเอาใจใส่เลยยิ่งชายทุกคน
ก็ปลุกปั่นการค้าไม่มองหน้าเพื่อนมิตร
เอาคำเท็จเหตุผิดขึ้นมาประดิษฐ์แกล้งพล
จะเห็นได้หลายอย่างเราฟังดูก็รู
เราไม่ใช่เต่าหรือปูควรกลองดูเหตุผล
้ เศรษฐกิจเรียกลุกมาจนทุกวันนี้
เกิดจากพวกเศรษฐีออกเสงลี่กันเกลื่อนกลน
รู้ก็รู้เห็นก็เห็นนึกว่ามีเวรสร้างไว้
น้ำท่วมปากยากเลือลายต้องจำใจจำทน ช่วยกันแปลแก้ไขในเราสมัย รวมสามัคคีกันเถิดพี่น้องรวมสามัคคีกันเถิดพี่น้องแดนไทยเมืองทองเราไม่ต้องกลัวจน
ที่มีตึกมีที่คือพวกเศรษฐีสงคราม
ผู้หมุนเวียนเปลี่ยนตามจนรวยร่ำพูนผล
สมองดีมีปัญญาเขาตั้งหน้าเต็งลี
ได้ชื่อเด่นเป็นเศรษฐีแถมยังมีอิทธิพล
ผู้ที่อนาถาต้องกินน้ำตาต่างข้าว
ทุกเย็นยามค่ำเช้าต้องกอดข่าวมองมน
จะเซ็งลีก็ไม่ได้เลยต้องไปเซ็งลัก
แข้งหักขาหักจมูกปากยี่ยน
ถูกนายทุนเขาเล่นงานก็ทรมานมันสัตว์ร้าย
ความจนยอมตายมิเสียดายตัวตน
ความจนมาบังคับต้องยอมรับเวรกรรม
ข้าวเช้าเป็นข้าวค่ำนั่นแหละจะทำไม่เสียคน
เพราะหากินไม่พอท้องข้าวของหรือก็แพง
ท่านผู้ฟังยอมรู้แจ้งจะไม่ได้แกล้งว่าบน
อะไรอะไรหรือก็แพงผมไม่ได้แกล้งแต่งว่า
กุ้งแห้งแตงกวาปลาร้าปลาป่น
มะพร้าวมะพรูดมะกรูดมะนาว
ฟักเขียวฟักขาวแพงเอาเหลือล้น
สุรายาฝิ่นเครื่องกินเครื่องใช้
เครื่องเหล็กเครื่องไม้เครื่องไก่เครื่องกล
หม้อดินหม้อทองเรียกร้องให้ดู
ปากแบนปากบูหม้อหนูหม้อขนุน
หม้อข้าวหม้อแกงราคาแพงเหลือกำลัง
แพงไปเสียทุกอย่างก็มิได้อ้างเหตุผล
เศรษฐกิจขึ้นสูงชาวกรุงพมัชฌิมา
นาวิตกอกเจ้านาต้องกินน้ำตามองมน
ความจนทนเอาหนักหรือเบาต้องทู่ซี่
สบายแต่พวกเศรษฐีไปไหนก็ขี่รถยนต์
เราชาวไทยช่วยกันแปลแก้ไขสมัยมวยวรวมสามัคคีกันเถิดพี่น้องรวมสามัคคีกันเถิดพี่น้องแดนไทยเมืองทองไม่ต้องกลัวจน
รัฐบาลท่านรู้ไส้มาต่อไปภายหน้า
ของต้องขึ้นราคาเร่งอุตสาห์เตรียมตน
ให้ช่วยกันสร้างชาติโดยสามารถปรองดอง
หาเสบียงเลี้ยงท้องทันทีช่องบอกทุกคน
ให้จับจองที่ดินเป็นทรัพย์สินส่วนตัว
ทำสวนผักสวนครัวเราไม่ต้องกลัวยากจน
กสิกรกสิกรรมให้มีประจำท้องถิ่น
ได้จัดแจงแบ่งที่ดินเป็นทรัพย์สินส่วนตน
ให้เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ปลูกต้นฝ้ายไว้ทอผ้า
ทำเลิกสวนไร่นาประสมมาหรือสร้างคน
ให้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านไม่กันการขาดแคลน
เมื่อถึงคราวยากแค้นจะได้ไว้แทนความจน
ท่านชี้ช่องให้มองเห็นพวกเรายังเบนหน้านาย
บางเล่นให้โลโปไพ่บางอุ้มไก่ไปจะได้ชน
ผีการพนันเข้าสิงไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ทำไมทำมาค้าขายเดี๋ยวเกิดบรรลัยกันปีปน
ไม่ทำมาหากินเช้าก็กินเย็นก็เหล้า
เพราะไม่เชื่อคำกล่าวไทยของเราจึงได้จน
เมื่อเราทราบความจริงควรจะทิ้งความชั่ว
ทำสวนผักสวนครัวรีบตั้งตัวตื่นตน
แปลว่า
เราชาวไทยช่วยกันแปลแก้ไข
สมัยมวยวรสามัคคีกันเถิดพี่น้องสามัคคีกันเถิดพี่น้อง
แดนไทยเมืองทองไม่ต้องกลัวจน